นักชกทางด้านมุมแดงพิชิตศึกสิทธิ์สอทอทองฤทธิ์ โอ้ชกคู่ต่อกรครับ นักชกดาวรุ่งฟอร์มสดจากเมืองร้อยเอ็ด แหลมทอง เสี่ยตี๋ร้อยเอ็ดครับ
เอาทีมงานของสทได้รับคืนด้วยครับ รับคืนด้วยครับ คู่นี้ต่อยกันห้ายกนะครับ
โอ้โหห้ายกกันเลยนะครับ
เอาสทได้รับคืนครับ
อ่าห้ายกก็โอเคยอดเยอะ
มีเพิ่มอีกสามร้อยไหมครับทีมงานของแหลมทอง
ครับสำหรับคุณพ่อของจีโน่นะครับไปที่รถด่วนเลยนะครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่หมวดเลิฟ ที่ส่งรายการครับรายการยิ่งใหญ่ นัดยิ่งใหญ่ครับ วันที่สามสิบพฤษภาคม นี่เป็นรายการศึกเกียรติเพชรอีสานครับที่เก่าเวลาเดิมครับหน้าเทศบาลยางตลาดกาฬสินธุ์ ก็รอทั้งคู่ครับจะได้ประจำพันธ์สำหรับคู่มวยได้ทราบนะครับ วันนี้ดีใจจริงๆครับบรรดาคอมวยแฟนมวย โดยเฉพาะได้รับการสนับสนุนจากออนซอนทีวีของเรา รายการศึกออนซอนอาเซียนไฟทุกวันศุกร์มีนัดครับถนนคนมวยนี่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานี่เปิดชมได้เลยประเภทของแท้เจอของจริงครับถ่ายทอดสด จากออนซอนทีวีเวทีมาตรฐานออนซอนทีวีกมสองกุชินารายมุกดาหารครับ โดยการสนับสนุนของท่านคุณนายจิตตรานกาฬสินธุ์ที่ส่งเสริมศิลปะแม่ไม้ muay thai ให้เยาวชนในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับโอ้โหต้องยอมรับครับยอมรับท่านคุณนายจิตตราจริงๆ คู่นี้ดาวรุ่งคนละฟากฝั่งครับ แม่บอกยี่ห้ออยู่แล้วครับมุมแดงครับท่านสททองฤทธิ์นี่ หัวหน้าก็เคยชกออกออนซอนทีวีแต่วันนี้ส่งลูกน้องครับสิทธิ์คนสุดท้ายกันเลย นี่ ประเภทลีลาเกินตัวครับ ผู้ชกคู่ต่อกรประเภทใจเกินร้อยจากเมืองร้อยเอ็ดโอ้โหถูกคู่ถูกเวลาครับ ของแท้เจอของจริงประเภทเชิดชิงชิงเดิมพันนี่ไม่ต้องถามถึงกันแล้วครับคู่นี้ลงตัวอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ พี่หนุ่มภูไทยครับเช็คยอดด้วยนะพี่โอ้โหนี่เรตติ้งกำลังเปิดแล้วครับบรรดาความมวยแฟนมวยความคิดไม่ตรงกันการพนันเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
นี่บางท่านบางคนไม่ว่ากันครับ
พอลงโลดครับมวยคู่นี้ไปต่อยกันวัดกกต้องมวยสามสิบคู่
ชอบแดง
มวยคู่นี้ได้รับรางวัลคู่มวยดูเดือดนะครับจับตาดูให้ดี
โอ้ต้องยอมรับครับยอมรับท่านอาจารย์ปุณรัตน์เชื่อแน่ว่าคงมันครับ
ท่านพอลงโลดครับผมมีข่าวร้ายของดาบเอ
ว่าไงครับ
ดาบเอไปแพ้น็อกสมศักดิ์ที่นิคมคำสร้อยนะครับ
โอ้ชกบ่อยเกินไป
เมื่อ เมื่อ
ไป
ครับดาบ
เมื่อ
ต่อให้เขาสิบกิโล
เอ
เมื่อวันที่สามเมื่อ
โอ้โห
เออ
วันที่ยี่สิบสามนะครับ
นี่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 
เออวันยี่สิบสามวันนั้นนะครับ
โอ
อ่าต่อยกันที่ยี่สิ้บสาม
ผมได้ติดตามข่าวกับเบาเมืองเกินร้อยนะครับเป็นนะครับถือว่าเป็นข่าวร้ายของดาบเอชกรายการออนซอนไม่เคยแพ้ใคร
ก็ถือว่าตัวเองชกนี่ถือว่ารายการขึ้นที่ยิบครับดาบเอครับใครเห็นก็อยากจะชกด้วย แล้วก็ไปต่อน้ำหนักเป็นอุปสรรคอย่างนั้นแหละครับ
แพ้น็อกซะด้วยนะแพ้น็อกด้วย
คู่นี้วัดกันที่ใจนะครับพอลุงโลดครับห้ายกห้ายก ต่อยสองพักสองครับ
โอเคครับห้ายกกันเลย แม่ท่านสททองฤทธิ์นี่ประเภท ใจเกินร้อยชอบมวยเป็นชีวิตจิตใจครับท่านอาจารย์ปุณรัตน์ เป็นทั้งโปรโมเตอร์เป็นทั้งนักชกเป็นทั้งเทรนเนอร์เป็นทั้งหัวหน้าค่ายต้องยอมรับน้ำใจท่านสททองฤทธิ์จริงๆ
เอาทีมงานของมงคลชัยเละนะครับ เตรียมเลยนะครับคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปกุมารทองกับเหนือตระกูลนะครับทีมงานเหนือตระกูลครับ
ทำได้แต่ละลูกทำได้ทำเลย ทีมงานเสี่ยตี๋ร้อยเอ็ดวันนี้บอกว่า เต็มสูบเต็มถังครับการฟิตซ้อมเตรียมตัวมาดี
รอ
ท่านสททองฤทธิ์ก็บอกว่าโอเค แม่อย่างนั้นก็ใครจะลงตัวตรงไหนครับห้ายกมีคำตอบเท่านั้นเอง
ครับพอลงโลดครับขอบคุณนะครับท่านคุณนายกิตานากระสินพร้อมทีมงานท่านมีคิวที่จะต้องไปถ่ายทำที่ นะครับหลวงพ่อบาวสปปลาวนะครับเป็นทีมของหมอลำนะครับ
โอ้โหขอให้ท่านเดินทางด้วยสวัสดิภาพนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ท่านคุณนายครับขอให้ท่านเดินทางด้วย
ขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดิภาพขอบคุณจริงๆ
ก็ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานของออนซอนทีวี
หลังจากนั้นก็เวทใหญ่หลังจากนั้นก็ชิงแชมป์ครับสามอย่างสามรถครับวันนี้
ห้ายกนะครับยกที่สองครับ ประเภทไม่มีความเจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่เลยแล้ว โยกเข้าหาครับทางด้านของพิชิตศึก อันนี้หนากว่านิดนึงครับ แต่เตี้ยกว่าครับ ค่อยๆโยกเข้าหาครับสลับเท้าครับวางแข้งครับอ้าวเบิ้ลครับเอาขึ้นมาครับ แข้งขวาตีเข่าขวาเจอเข่าขวาสวนตีเข่าขวาเจอเข่าขวาคือตีเข่าขวาสับศอกขวาเจอขวาขวาขึ้นวางแข้งขวา สายมาหลุดครับ ลาของแหลมทอง เดินไปครับพิชิตศึก พิชิตศึกวางแข้งขวาครับเข้าในตีเข่าขวาคืนขวาเหมือนกัน เจอเข่าขวาจะก็ตีเข่าขวาเอาละครับต่างคนต่างตีตีเข่าซ้ายจะก็ฟันศอกขวาบู มาบูแล้วครับวางแข้งซ้ายบ้างครับทางด้านของแหลมทอง เดินเข้าหาครับ ก็โยกเข้าหาครับทางด้านของพิชิตศึก
ประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับประเภทเดินชนเดินอัด
วางแข้งครับเอาคืน
แม่พิชิตศึกไม่ธรรมดานะครับ ว่ายังไงคำตอบอยู่ที่ทีมงานเสี่ยตี๋ร้อยเอ็ด หมดยกที่สองครับ
เอาทีมงานสอบประทีปครับส่งยอดเพิ่มนะครับ อีก สองพันห้าร้อย ครับ ส่งยอดเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย ครับ
ยกที่สามครับ ว่ายังไงพิชิตศึก แหลมทอง ขยับโอ้โหมาคนละแข้งครับ โอ้โห ประเภท เดินชนเดินอัดเหมือนกัน วางแข้งมาครับแหลมทอง มีแข้งมีหมัดคอยสวนคอยแกมมาตลอด ว่ายังไงพิชิตศึก อย่าหลุดอย่าหลวมอย่าล่นก็พอ อย่าเหี่ยวอย่าย่นจับได้ตีมาทีหนึ่ง หมุนรอบ ขยับโอ้ แหลมทองตั้งป้อมรับแล้วก็คอยโต้คอยสวนนะครับ มาอย่าหลุดมีหมัดคอยแกมกระทุ้งเข่ามาพิชิตศึก โอ้โอ้โห โอ้โห พิชิตศึกขยับเข้าหาอีกทีหนึ่ง ถีบยาวๆถีบขวาไปทีหนึ่ง แหลมทองโยกมาตั้งป้อมรับคอยจังหวะวางแข้งซ้ายถีบขวามาโอ้ย แข้งไทยจะหนักมามืดมาจังหวะสองถีบโอ้โห เสียหลักเสียเหลี่ยมไม่ได้ไอ้ โอ้โห เหลี่ยมสุดท้ายของพิชิตศึก พิชิตศึกขยับเข้าหาอีกทีหนึ่ง แหลมทองถอยฉากตั้งป้อมรับถีบซ้ายมาทีหนึ่ง โอ้พิชิตศึกนี่ประเภท ดับเครื่องชนนะครับหมดยกที่สามครับหมดยกที่สามครับ
อ่าเดี๋ยวตามกันอีกสองยกครับ คู่ต่อไปก็ส่งนักมวยเรียบร้อยนะครับการันตีความสะใจกับทุนการศึกษาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับสำหรับคู่ต่อไป หญิงคู่แรกนะครับไม่มีในรายการนะครับเพราะตกไปนะครับยิ้มสยามส.ตระกูลพลกับมรกตขาวกวางงูเหลือมครับ แล้วก็ตามด้วยขวัญข้าวส.ตระกูลพลกับฟ้าใหม่ศิษย์วัดแสง ผมจะเข้าตามรายการนะครับก่อนที่จะพิธีเปิดแล้วถึงคู่ชิง
ก็ เดินทางมาถึงยกที่สี่ครับ ยกที่สี่ครับ ทำได้เลยลูก ออกจากทางโค้งเข้าทางตรงแล้วครับยกที่สี่ เดินชนเดินอัดจับได้ไอ้ โอ้โห ดูพิชิตศึกครับวันนี้ โอ้โห ยังเดินครับเดินเข้าหาครับพิชิตศึกโอ้ยมีหมัดมาแล้วก็มีโอ้โห มาซอยเข้ากันแล้วครับ หมดโอ้แยกก่อนลูกแยกก่อนลูกแยกก่อน จังหวะวางโตตอบสวนกันอยู่ ยกที่สี่แล้วลูกโอ้ยวางแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดคอยแจมแหลมทอง พิชิตศึก ถอยมาตั้งรับทีนะโอ้โหเวิร์ดครับทางด้านแหลมทอง พิชิตศึก โอ้โหมีการข่มขู่คู่ต่อสู้เหมือนกันครับ อะไรไม่แน่ไม่นอนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดยกที่สี่ครับ
เอารับคืนด้วยครับทีมงานของดอกติ้วรับคืนด้วยครับ
ยกสุดท้ายยกที่ห้าครับ
เอาทีมงานของกุมารทองครับเพิ่มมาอีก สองพัน ครับ ทีมงานกุมารทอง
ยกสุดท้ายยกที่ห้าครับโอ้โห ต้องยอมรับน้ำจิตน้ำใจมวยคู่นี้ครับ โดยเฉพาะแหลมทอง ต้องเดินต้องบดต้องบี้ ส่วนทางด้านของมุมแดงนี่พิชิตศึกโอ้โหยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย ขอเสียงปรบมือให้กับมวยเล็กคู่นี้ด้วยนะครับบรรดาแฟนมวย กรรมการรวบรวมคะแนนจากกรรมการข้างล่างทั้งสามท่านแล้วก็ ชูมือไปทางด้านมุมแดงครับ พิชิตศึกศิษย์สททองฤทธิ์ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป รับรางวัลครับ
อ้าวเชิญเลยครับลงไปเลยครับลงไปเลยครับ